สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง IMOU นะครับ ตัวของ NVR นะครับ ตัวนี้เป็นตัว แปด Channel นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็มีผ่าน Wi-Fi สอง เสานะครับ โซลูชันที่เราทำวันนี้ก็คือตัวนี้เป็นตัวแม่ หน้าที่ของเขาคือเราต้องการเก็บฮาร์ดดิสก์ขนาด สองถึงสี่ เทเป็นหลักนะครับ เพื่อที่เก็บทุกตัวเพราะว่าเนื่องในปัจจุบันเนี้ยตัวเนี้ยมันมี memory ในตัวอยู่แล้ว ผมก็ใส่เป็นตัว หกสิบสี่ ก็เพียงพอใช้ได้ประมาณอยู่ สอง อาทิตย์นะครับ กับตัวโซลูชันที่เราทำวันนี้คือเราจะใช้ตัวนี้อยู่ในบ้านอ่ะแล้วก็นอกบ้านเนี่ยจะเป็น outdoor ใช้ตัวนี้นิดหนึ่งอ่าตัว Bullet แล้วก็เราจะต่อ X ขยายสัญญาณ โดยผ่าน Wi-Fi ตัวใช้ของ ที พี Link นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สามร้อย ตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ย้ำนะครับ ตัวของตัวของโซลูชันพวกนี้หมดใช้ได้แค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ห้าจุดศูนย์ ใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็ต่อตัว Switch Hub แปด พอร์ต ตัวธรรมดาของที่เราใช้มาตรฐานเนี่ยครับ อ่ะนะครับ ตัวนี้ข้อดีของตัว NVR ตัวนี้คืออะไรหนึ่งก็คือเป็น Dual Antenna นะครับ ข้อแรกเสาคู่สำหรับใช้ใน home ในบ้านในเล็กๆอะครับ เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ คือคุณไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม ไม่ต้องซื้อ Wi-Fi แบบผมนะครับ เพราะผมต่อระยะเดินทางนี่ไกลมากนะครับ แล้วก็เป็น Automatic Repair คือกดคลิกปุ๊บ มันทำงานได้เลย เออ มันง่ายมากจริงๆ แล้วก็นะครับ ตัวนี้เป็น Repeater ในตัวก็ได้นะครับ แล้วก็ Voice Telecom สามารถส่งได้กรณีว่า Voice Intercom กรณีว่าถ้ากล้องที่รับรองรับด้วยนะครับ ถ้ากล้องที่เป็นตัวตระกูล Bullet ตัวเนี้ยไม่สามารถรองรับได้นะครับ ต้องเป็นตัว Ranger เอ หนึ่ง หรือ Ranger Ranger สอง เอ่อ อีกตัวหนึ่งเป็น Ranger สอง ซี ครับนะครับ แล้วก็พวกนี้เป็น Deco ตัวนี้เป็น สองหกห้า อยู่เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แล้วก็เก็บ storage ผมจะให้ดูภายนอกกล่องนะครับ นี่คือคืออุปกรณ์กล่องนะครับ ง่ายๆ ตัวนี้เป็นประกันผมน่าจะเป็นของเอ่อ เอส ไอ เอส นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกล้องตัวนี้ได้เป็นของ Cine แทน เออ นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีนี่ต่อ เขาจะให้สายมาเมาส์ แล้วก็คู่มือ แล้วก็ accessory เบื้องต้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณใช้ NVR เนี่ย คุณต้องหาจอทีวี จอมอนิเตอร์ตัวหนึ่งมาต่อนะครับ หรือต่อทีวีธรรมดาก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกล่องกันนะ ผมก็ใช้มือถือธรรมดานี่นะ เดี๋ยวผมลองใส่มือถือดีกว่า เพราะมันเริ่มเมื่อยละ อ่ะ นี่นะ ในกล่องก็ประกอบไปด้วยแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมขออนุญาตเทดีกว่านะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่พูดถึงนะครับ ขออนุญาตวางไว้ก่อน กับตัวนี้ที่เราจะใช้เดี๋ยวเราจะต่อก็คือใช้ตัวนี้ต่อนะครับ ตัวนี้เรามาดูค่าฟังก์ชันของฟังก์ชันที่เขาให้มาก่อน อ่ะ กล่องหมดละ ผมก็วางลงพื้นนะครับ นี่มาพร้อมอะไรมาพร้อมกับตัวนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นบล็อก accessory box แล้วก็ตัวของตัว hardware box hardware box เป็นตัวนี้ง่ายๆครับ แล้วก็ถามว่าราคาที่ผมได้มาราคาดีไหมก็ตัวนี้ประมาณไม่เกินพันห้าดีกว่าใช้คำว่าไม่เกินพันห้าประกันศูนย์ไทยสองปีนะ มีประกันศูนย์นะครับ ประกันศูนย์แน่นอนนะ ถ้าไม่เอาประกันศูนย์ไทยของฮิ้วผมไม่ค่อยได้สั่งนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากสำคัญมากต่อ ความปลอดภัยนะครับ นี่ IMOU หน้าตาจะเป็นนี้นะครับ นี่หน้าตาเป็นนี้นะ มี Level Hard Disk มี Network มี Power นะครับ ผมก็เตรียมสายแลนมาไว้เรียบร้อยแล้ว คือด้านนี้ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ตัวมันประกอบไปอะไรบ้างอ่ะ นี่ นี่คือสาย power supply นี่คือสายแลนต่อ ผมก็ต่อเข้าสวิตช์ตัว network ตัวนี้นะครับ แล้วก็ออก วี จี เอ มีไมค์ออก out ไมค์ in out ก็ได้นะ ต่อไมค์ธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี ต่อเมาส์พวกอะไรต่างๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็คงจะใช้ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรผมจะต่อให้ดูแล้วกันนะ ตัวคลิปตัวนี้เป็นผมแยกคลิปแล้วกันนะ เป็นคลิปตัวเปิดกล่องมันมีอะไรมั่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต่อจอคอมพิวเตอร์นิดนึงนะครับ ตัว accessory ที่เขาให้มานะครับ มันก็จะมีสาย ตัวนี้เป็นตัวน็อตยึดแล้วก็แท่นยึดข้างล่างนะครับ ยึดยึดตรงไอตัวข้างใต้ครับ น็อตยึดฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็สายแลนเขาให้มาหนึ่งเส้น สายแลนให้มาเป็น แคท ไฟว์ อี นะครับ แสดงว่าตัวนี้เป็น สิบทับร้อยนะครับ เออฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวต่อฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวสาย SATA นี่เขาเรียกว่าสาย SATA ฮาร์ดดิสก์ที่คุณต้องใช้ ตัวนี้เป็น power supply ต่อสาย SATA ปกติเขาจะให้มาอย่างนี้แล้ว แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับมีอะแดปเตอร์ต่อ แล้วก็ อุ้ยแถมอะไรมาเนี่ย โอ้มีเมาส์ด้วยใจดี <laughs> มีเมาส์ให้หนึ่งตัว <laughs> น่ารักดี โอเค มาผมก็ใช้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น packing list ที่เขาให้มานะครับ ในนี้ประกอบไปด้วยอะไรมั่ง มี สอง โมเดลนะครับ โมเดล A โมเดล B นะครับ ก็จะมาตามนี้ตามที่คุณเห็นในรูปแล้วครับ Initial คุณก็เสียบต่อ power supply ต่อเมาส์ ต่อจอนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า set add login password ตัวเนี้ย admin นะครับ แล้วก็ password modify คำว่า password ก็คือเอ่อ modify account เดี๋ยวอ่านสักครู่นะครับ username คือเอ่อ admin นะครับ อ่ะ modify account confirm password ครับ อ่า password สามารถ แปดถึงสามสิบสอง ตัวนะครับ สามารถสลับกันได้นะครับ เออ ใส่ตัว alphabet ไปได้นะครับ ทีนี้ผมว่าน่าจะเป็น default มาก่อน ตอนที่เครื่องคือเปิดปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับ คือ default user admin นะครับ แต่ว่า password เขาไม่เขียนมาว่าว่า password ตัวที่ confirm คือน่าจะเปิดเครื่องปุ๊บ แล้วก็ auto ใส่ให้ password นะครับ อ่ะ ตัวนี้คือมันจะ detect แล้วจะได้จอแบบนี้ อ่า นะครับ connect router ได้ ต่อ router ได้ ตัวนี้เป็น add device add device add อย่างอื่นครับ ผมใช้มือถือ add โอเค คือเขาให้ใส่มือถือตัว คิว code นี่ก่อนเนาะ หลังจากไปดาวน์โหลดแอปมาแล้วค่อย add ในตัวนี้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่มีอะไรต้องใช้ครับ คือ point ของเราต้องการใช้ NVR คือต้องการเก็บฮาร์ดดิสก์ขนาดใหญ่ดีกว่า เอาพูดง่ายๆคือต้องเก็บฮาร์ดดิสก์อะ ถ้าเราไม่มีฮาร์ดดิสก์นะ มันไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ไอ้สายตัวนี้ผมยังไม่เก็บนะ เพราะว่าผมไม่ต้องการดู ยังไม่ใส่ฮาร์ดดิสก์อ่า ผมจะเสียบ power supply เบื้องต้นไปก่อนละกันนะครับ แล้วก็เมาส์ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเตรียมจอให้นิดนึงนะครับ จะเป็นคลิปหน้าว่าคลิปเปิดเครื่องแล้วการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกับเจ้าตัวนี่ ตัว Bullet ตัวนี้เป็น Full Color นะ เป็น Bullet รุ่นใหม่นะครับ Bullet สอง อี นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะ เออ นะครับ ประกันเซเน็ตด้วยของดี มีประกันประกัน สอง ปีนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ